สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุคนนะ มื้อนี้ขออนุญาตมาในช่วงที่ตอบคอมเมนต์นะคอมเมนต์ของอันป้าแก้วเนาะหรือเอิ้นอย่างหนึงก็คือลาวแดงนะพวกนี้นะ อุตส่าห์ไปอยู่ต่างประเทศคนเงือกอยู่ใส่ก็เงือกคือเก่าเนาะค่อยเห็นลาวหั่นนะไปคอมเมนต์น่ะกับเพจของอันชื่อหยังก็อันพรพรหั่นแบบนะค่อยบ่ได้ใส่ใจเราได้ก็คิดว่าเราเฒ่าแล้วค่อยเลยปะนะแต่ว่านะเราก็ไปคอมเมนต์อีกเพจเพจนี้นะ เพจของหนึ่งเรื่องที่ต้องฮู้นี่แหละนะแล้วก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้นะต้องบอกว่าขอบใจหลายๆเด้อนะ เราไปคอมเมนต์นะนะเรื่องของกองหลอนลาวเนาะที่ไปเคาะประตูหนนะได้เอิ้นเก็บเงินอ่าคนที่เช่าห้องแถวอยู่นะ ซึ่งเราคอมเมนต์ว่าโอ้ยอย่าไปเชื่อนาง Beezychanel นางเว้าทับถมประเทศลาวด่าคนลาวมาตลอดเจ้าเว้าเพื่อภัยกันแท้นะค่อยไปเมืองลาวยามพี่น้อง คือบ่เห็นเป็นคือเจ้าเว้าอย่าหาเรื่องให้ผิดกัน สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้ คือกันขอห้องอย่าสร้างความปั่นป่วนให้เข้าใจผิดโอเคเพิ่นว่าสิแล้วเนาะนะอันนี้เป็นป้านะ มนุษย์อ่าป้าแก้วเฮาเนาะอันชื่อน้อยนะ คอตตาวงศา <laughs> นี่ขนาดว่ามีคลิปวิดีโอออกมานี่นะ เท่าคือเจ้ายังแถได้นะถ้าเกิดว่าบ่มีคลิปออกมานี่นะนะ เจ้าจะ จักจิแถไปบ่จักจิว่าคุมใดนะ อันนี้นะบอกเลยนะ จะเชื่อค่อยหรือบ่เชื่อค่อยก็บ่ได้สนใจดอกนะว่าไผจะเชื่อค่อยหรือบ่เชื่อค่อยแต่สิ่งที่ค่อยภูมิใจคือค่อยนำเสนอเรื่องจริงนะ ไผสลาดคิดได้ คลิปมันมีให้เห็นอยู่นะว่าเลิกเที่ยงเที่ยงคืนพวกกองหลอนพวกนี้เขาไปไล่เคาะประตูนะ กับเนี่ยคลิปนี้แหละ ซึ่งคลิปนี่นะผู้ชายที่มาเคาะประตูนะก็คือกลุ่มกองหลอนนะ เป็นพวกกองหลอนบ่แม่นมีแต่เราคนเดียวที่ถึกแบบนี้นะคนที่ไปเช่าห้องอยู่นะแถวเป็นห้องแถวนะ คือหลายคนจะคือจะมีกลุ่มกองหลอนนะ สามสี่คนนะ พายปืนอาวุธสงครามนะ แล้วก็ออกไป นะ เคาะประตูนะเลาะเคาะแต่ละห้องนะ เพื่ออย่างเพื่อปลุกขึ้นมาเก็บเงินนะอันนี้กองหลอนนะกองหลอน อ่าคลิปนี้เนาะที่มัน ป้าแก้วเราไปคอมเมนต์หนนะนะ ญาติพี่น้องก็เป็นกองหลอนตี้จะจึงว่าบ่เห็นน่ะนะ ถ้าเจ้าอยากเห็นน่ะไปเช่าห้องอยู่เวียงจันทน์หั่นแม่ ไปเช่าห้องอยู่แถวนั่นน่ะ เจ้าจิได้เห็นได้ว่ามันมีแท้หรือบ่มีแท้ วัดไปนะถ้าเกิดว่าเจ้าเมือหยาเมืองลาวหั่นไปเช่าห้องแถวนั้นโลด มีคลิปวิดีโอให้เจ้าเบิ่งให้เจ้าเห็นนี่นะเจ้ายังบอกว่า อ่า บ่แม่นความจริงพะนะเว้าทับถมไม่ยังคือเว้าทับถมนะเชื่อบ่ว่าลาวแดงหรือว่าแก้วพวกนี้น่ะ มันบ่มักความจริง สิ่งเดียวที่มันฮู้คือชมเชยมีคลิปวิดีโอมันยังเงิกส่ำนี้นะถ้าบ่มีคลิปวิดีโอบ่ฮู้ว่ามันจิเงิกส่ำใดได้นะไปอยู่ไสก็ยังเงิกคือเก่าอันนี้พวกกันลาวแดงนี่ ตัวการตัวดี พวกอันนี้แหละ อันที่เฮ็ดให้ดึงประเทศอยู่นะนุชป้านี่ยังบ่เซาเด้นะเรายังตอบคอมเมนต์ค่อยนะเราบอกว่าเซินเลยเด้อนางเอ่อ เวลาถ้าเจ้าสลาดนะจะบ่ให้คนอื่นมาจุงดังเด้อเสียใจแทนพ่อแม่เจ้าที่ อ่าแท้ที่มีลูกเนรคุณย่างเจ้าเซินนางคนเก่งไปเด้อประเทศลาวถ้าเจ้าไปบริหารอยู่เด้อนะ จะตอบให้เด้อนะนะ อันนั้นนี่เจ้าเท่าสำนีเจ้าขาดการศึกษาเด้อนะ คนมีการศึกษาเขาจะบ่เอ่ยหอดพ่อแม่คนอื่นนะ อ่าบ่ต้องไปสนใจหรอกว่าพ่อแม่ค่อยจะภูมิใจหรือบ่ภูมิใจเพราะเจ้าบ่แม่นญาติโหติกาสำกับค่อยบ่แม่นญาติพี่น้องกันนะแต่ เจ้าควรอายลูกหลานจะได้นะ ที่เจ้าเฒ่าส่ำนี้แล้วเอามาให้ค่อยถอนงอกเจ้าเล่นฮู้บ่นะ <laughs> เจ้าควรจะอายลูกหลานเจ้าได้นะเฒ่ามโนมานาแล้วก็มาให้เด็กน้อยคือค่อยถอนงอกเจ้าเล่นนะ เจ้าคิดว่าถ้าค่อยไปบริหารนะถ้าจะตุยสามสี่ชาติเจ้าก็บ่ได้เห็นดอกเด้อนะอันประเทศลาวหันบ่มีไผสามารถไปบริหารนอกจากว่าคำไต่สินพดอนหรือว่ามีคนอื่นดึงขึ้นมาหันนะมีคนอื่นชี้นิ้วเอาว่าให้มันขึ้นมาเป็นนายกให้มันขึ้นมาบริหารประเทศอันเด้อนะยังเงิกนะเงิกซ้ำเท่าแล้วให้เด็กน้อยถอนงอกเล่นนะ <laughs> อืมควรอายอายลูกอายหลานที่เงิกแล้วก็เงิกอีกนะ <laughs> บ่มีไผจุงดังไผทั้งนั้นแหละนะไอ้ที่ฮู้จุงจุงดังกินหญ้าหลายตีป้า กินหญ้าหลายบ่จึงฮู้จุงหลังนะเออ เงือกซ้ำเท่าอีหลีเนาะนะเทื่อหน้าเฮียนหนังสือหลายๆจะได้บ่ลามหาพ่อแม่คนอื่นนะเฒ่าซ้ำเจ้านี่นะ เขาเอิ้นมาเฒ่าก็โลกกะลานะเมียเห็นเต็มตาอยู่คลิปวิดีโอก็มีนะยังเงิกได้ซ้ำนี่นะค่อยเห็นได้ว่าเจ้าไปคอมเมนต์เพจอื่นคือกันนะเอ้ยหาค่อยแต่ค่อยบ่ได้ตอบซื่อๆค่อยคิดว่าเจ้าเฒ่าแล้วค่อยเลยปะป้อยไปนะเจ้าไปอยู่ต่างประเทศนะอะอยู่ต่างประเทศเจ้าเห็นบ่ต่างประเทศใดที่เขาเฮ็ดคือประเทศลาว เก็บเงินคนประเทศตัวเอง ให้กองหลอนมาเก็บเงินเด็กเด้งเด้งคืนมาให้เขาเก็บเงิน มีประเทศใดเฮ็ด เจ้าอยู่ต่างประเทศนั่นเจ้าได้เสียบ่ถามแน่เจ้าก็บ่ได้เสียแม่นบ่นะ มันบ่สมควรเสีย ไอ้คนที่ต้องเสียเงินให้กับพวกกองหลอน แสดงว่ามันบ่แม่นคนในประเทศมันตั๋วว่ะ จิมากวดค่าพักเซา เอา ถ้าเกิดมีค่าพักเซาแล้วสูจิเฮ็ดขึ้นมาหาสแต็กหยัง อันบัตรประชาชนกับอันปึ้มสำมะโนครัว ถามแน่ สูจิมีมาเฮ็ดหยัง ถ้าจิเฮ็ดอันใบพักเซาขึ้นมาอีกหั่นนะ แสดงว่าคนที่เขาถืกเก็บมันก็บ่แม่นคนลาวตั๋วหั่น บ่แม่นคนในประเทศลาวตั๋วหั่น เพราะถ้าเกิดผู้ใดกะย่าอยู่ในประเทศลาวนะ เขาจะบ่เก็บเงิน หรือว่าอยู่ในประเทศของตัวเองนี่นะ นะ อยู่ในประเทศต่างประเทศนะ ขนาดข้อยได้สัญชาตินี่เขายังบ่มาปลุกข้อยขึ้นมาเก็บเงินดึกเที่ยงเที่ยงคืนนะ เขายังบ่เขียนหนังสือมาให้ข้อยไปจ่ายเงิน เขาบ่เคยยื่นหนังสือมาว่าให้ข้อยต้องไปเสียค่าพักเซานะ มีประเทศใดเฮ็ด มีแต่ลาวนะ เห็นอีคนนั้นนางหนึ่งคือกันได้ไปคอมเมนต์หั้นนะ อยู่ประเทศลาวหั้นมีระบบแบบนี้มาแต่โดน มันมีระบบการปกครอง ปกครองแบบขูดฮีด ปกครองแบบรูดเงินประชาชน มักบ่ แสดงว่าญาติพี่น้องสูเป็นกองหลอนแม่นบ่ สูจึงว่า อันเห็นดีเห็นงามคักขนาด มีเขาเอาไว้หยัง ถามแน่ มีเขาไว้ไถเงินประชาชนเล่น คนที่เขามาเช่าเฮือนอยู่หั้นเบิ่งแน่นะ เงินเดือนเขาเท่าใด ต้องมาเสียค่าพักเซาอยู่นั่น ถ้าเกิดว่าเป็นคนประเทศลาวอยู่ประเทศลาว มีแค่บัตรประจำตัวอันเดียวนะ เจ้าจะขึ้นเหนือล่องใต้ไปฮอดสุดขีด ไปได้เบิด แล้วก็บ่จำเป็นต้องเสียค่าพักเซานะ ถ้าเกิดไปเสียค่าพักเซาหรือเสียค่าอันอันนี่ เดิกเที่ยงเที่ยงคืนมาเคาะประตู พวกกองหลอนมาเคาะประตูนี่ แสดงว่าพวกมันคิดว่าบ่แม่นคนลาวแล้วนะ นะ ระบบแกวหั้นควรเลิกแล้ว บ่มีชาติใดเขาเฮ็ด ระบบแกวหั้น ระบบอันพวกอันลาวแดงหั้นนะ ทุกมื้อนี่ มันเป็นระบบที่ล้าสมัย เอาระบบใหม่ๆมานะ ฮู้บ่นะ มีปัญญาบ่ เห็นบอกว่า อันฮักชาติบ่แม่นบ่นะ ฮักชาติแบบปลอมๆ จอมปลอม ป้าเอ้ยนะ เฒ่าก็เงิกส่ำเฒ่าอีหลีเนาะนะ วาระสุดท้ายของเจ้ามันบ่ได้เห็นหรอกข้อยไปบริหารนะ เพราะบ่มีผู้ใดนอกจากคำไต สีพันดอนเด้อนะ ถ้ามึงอยากให้กูไปบริหาร มึงไปไล่คำไต สีพันดอนออกนะ หากสิมีดอกคนขึ้นไปบริหารนะ คนฉลาดมีบักหลายๆอยู่ในประเทศลาวหั้นนะ อย่าเงิกส่ำเฒ่านะ เฒ่าแล้วอายุให้เป็นนะ อย่ามาให้เด็กน้อยคือกูถอนหงอกมึงเล่นเด้อนะ <laughs>